สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันรัชนีศรีพล เราอยู่ที่วัดสุทธาวาสวิปัสสนาอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสถานที่แห่งนี้นะคะร่มรื่นเพราะข้างๆก็จะเป็นเรือกสวนไร่นาของพี่น้องในละแวกนี้ทำให้วัดร่มรื่นทีเดียวเลยค่ะท่านผู้ชมการสร้างพระขุนแผนอุดผงพรายกุมารรุ่นตำนานบูรพาได้ดำเนินมาถึงขั้นตอนที่3ของพิธีกรรมแล้วนะคะซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญเช่นกันเลยค่ะก็คือพิธีปลุกเสกมวลสารซึ่งมวลสารต่างๆจะมาทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ ย้อนก่อนนะคะเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2566 เป็นการเบิกฤกษ์เททองพระขุนแผนอุดผงพรายกุมารรุ่นตำนานบูรพาแล้วก็มาวันที่ 2 กรกฎาคมเป็นพิธีลบผงพระขุนแผนอุดผงพรายกุมารรุ่นตำนานบูรพานั่นเองค่ะแล้วอีกพิธีหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยก็คือวันนี้ค่ะวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เป็นพิธีปลุกเสกมวลสารซึ่งมวลสารเหล่านี้นะคะได้มาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะอย่าลืมค่ะหลวงพ่อรักอนาลโยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมหลวงพ่อสาครซึ่งมีที่มาของผงพรายกุมารนั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะพิธีเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเราหาชมได้ยากเลยพิธีมีทั้งหมดจะบอกว่ามี5ขั้นตอนของพิธีการสร้างพระขุนแผนอุดผงพรายกุมารรุ่นตำนานบูรพานะคะซึ่งจะมีอีกในอีกพิธีหนึ่งก็คือ16 กรกฎาคมแล้วก็ที่สุดท้ายเลยก็คือ พุทธาภิเษกสำคัญของการปลุกเสกพระขุนแผนอุดผง พรายกุมารรุ่นตำนานบูรพาท่านผู้ชมได้ยินแบบนี้นะคะซึ่งมันเป็นการสืบสานตำนานของหลวงปู่เกจิอาจารย์ดังๆในอดีตซึ่งเป็นวิถีวัฒนธรรมของคนไทยที่อยู่คู่คนไทยอยู่คู่พุทธศาสนามาเนิ่นนานแล้วเราจะพาท่านผู้ชมร่วมไปชมพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ด้วยกันค่ะตามรัชนีมาเลยนะคะไปเลยค่ะ
มังคาลาสวัสดีบวรแวน วิเศษแม่นมือดียามโย ดให้โทษหายอันตรายได้ภายนี้เลิกยามดีการบัดนี้สมควร บ่เราควรที่ควรคำอันเชิญนบยอเทินเทพไทยเทวา เป่าเซินมาสถิ
ยอดเกจิอาจารย์ขลังแห่งยุค หลวงพ่อรักอนาลโย ท่านมีอุปนิสัยชอบในการศึกษาค้นคว้า โดยจะเห็นได้ตั้งแต่สมัยวัยเด็ก ท่านชอบในการศึกษาเขียนอักขระขอม อักขระเลขยันต์ และชอบท่องบนคาถา และต่อมาเมื่อท่านได้อุปสมบทในพระศาสนา ได้ฝึกปฏิบัติกรรมฐานจนเชี่ยวชาญ ท่านได้ออกแสวงหาครูอาจารย์ ในการสอนและชี้แนะในด้านวิชาอาคม เพื่อเป็นความรู้ เพื่อสืบสานตำรับตำราของวิชาอาคมในสายต่างๆเหล่านั้นไว้ และจะได้ช่วยปัดเป่าสงเคราะห์แก่ศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป โดยท่านได้เดินทางไปยกพานครู ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ ขอศึกษาร่ำเรียนวิชาอาคมและกรรมฐานจากครูบาอาจารย์ ผู้ทรงพลังจิต ทรงวิทยาคม จากทั่วสารทิศมากมายกว่า 19 คณาจารย์ขมังวิชา ต้นสายวิชาอาคมครูบาอาจารย์ หลวงพ่อรัก พระเกจิอาจารย์ผู้สร้างพุทธมณฑลอยุธยา เจ้าของอมตะวาจา ครั้งไม่ขลังอยู่ที่จิต ท่านเป็นศิษย์ของพระครูมนูญธรรมานุวัตร หรือหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ยอดพระเกจิอาจารย์แห่งตะวันออก ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ได้ถ่ายทอดวิชาอาคม และมอบตำราสายหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ของหลวงพ่อสาคร อาทิ วิชาตุ๊กตาทอง และการทำยันพัดโบก ตำรายันเต่าเรือน ตำรานางกวัก และตำราพระคาถาเวทมนต์ และที่สำคัญเป็นที่มาของผงพรายกุมารที่ลือลั่นตำนานหลวงปู่ทิม และมาเป็นการสร้างพระขุนแผนอุดผงพรายกุมาร รุ่นตำนานบูรพาในครั้งนี้
บาท
โอมนะโมนมัสการพระครูอาจารย์เชิญท่านมาสู่พระครูทั้งหลายท่านได้เอ็นดูเชิญท่านมาสู่ตัวข้าจะขอทำการจะขอปลุกเสกปลุกต้นมณฑลปลุกเรื่องทั้งนี้ปลุกนามอักขระอักษรสวดทีปลุกร่างกายกายยี
วงขาม กวง ลายหมูปวงเทพไทยวาลัตโต องอาจ ลาดทะลิงโยกาพุ่มป่าบอนวิมาน ทิพสถานลายห้องกวงกวงไทยเทวตา
สัพ
ราชสั
สัพกาลิงปริสุเตสัพพสิทธิภวันตุเต
บวงสวงเขานี้ ขอให้ที่ไกลเหลี่ยม จันสุรี อย่าได้มีเหตุหาย ไกลไกลว่าแม่น
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชย มังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัตเถนะโหตุเตชยมังคลัง
สุริยาแสงจันทร์และพันทอง โดยพวงดวงการเทวัน อาภาจันทองจอมวิมาน
ยันโต โพธิยา เยสัจจานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหติชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีมังคะลังสุปัฏฐา สุ จิตสุขโนสุโข โต สุ สัมมจาริสุปวานรปัสสติ เน
สาธุสาธุสาธุ ญาติโยมท่านใดที่ต้องการให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อประพรมน้ำพระพุทธมนต์ สาธุ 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 อนุโมทา มิ
ดียามโยด ให้โทษหายอันตรายได้ภายนี้ เลิกยามดีการบัด
วันนี้อย่างที่ท่านทั้งหลายได้ทราบดีอยู่แล้ว ทางวัดได้มีการประกอบพิธีมงคล เป็นพิธีที่3แห่งการสถาปนาจัดสร้าง วัตถุมงคลพระขุนแผนอุดผงพรายกุมารมหาภูต รุ่นตำนานบูรพา ชื่อก็บอกแล้วว่ารุ่นตำนานบูรพา ทุกคนก็จะต้องรู้ที่มาที่ไปบ้างไม่มากก็น้อย แต่บางท่านที่อยู่ณที่นี้ทราบก็มีไม่ทราบก็มี ว่าหลวงพ่อนี้ ได้สืบสายวิชาการมาจากที่ใด จึงได้ชื่อว่าตำนานบูรพา เมื่อปีพ.ศ. 2551 เดินศึกษาวิชาการ พุทธาคมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูมนูญธรรมวัฒน์ หรือหลวงพ่อสาครมนุญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองกลับ จังหวัดระยอง ซึ่งเป็น ศิษย์เอกพุทธาคมหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยองเช่นกัน จะเล่าให้ฟังว่า ที่มาของผงพายกุมาร มีมาอย่างไรโดยย่นย่อพอสังเขป เพราะหลายๆท่านอาจจะทราบแล้ว บางท่านก็ยังไม่ทราบ ก็จะแจ้งให้ทราบ ประมาณปีพ.ศ. 2553 หลวงพ่อได้เดินทางไปที่จังหวัดระยองอีกหนึ่งครั้ง เพื่อไปศึกษาวิชาการทำหมูทองแดงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สาคร ไปถึงก็ถวายสักการะทำวัด ครูอาจารย์ ถวายผ้าไตรจีวรกีฬาเภสัชจตุปัจจัยเครื่องไตรยธรรม เป็นที่เรียบร้อย ได้สนทนาปราศัยทักทาย หลวงพ่อท่านทักทายพูดคุย แล้วเราก็แจ้งความประสงค์ให้ท่านทราบว่าที่ลูกมาวันนี้เนี่ย มีความประสงค์ต้องการที่จะ ขอ เรียนวิชาทำหมูทองแดง เพราะว่าลูกอยากจะทราบว่า อักขระที่ลงที่หมูทองแดงเนี่ยใช้อักขระอะไร ท่านก็บอกอ๋อไม่มีปัญหา เดี๋ยวเขียน ก็เอาตำราของท่านไป สมุดที่หลวงพ่อคัดลอกมา สมัยที่หลวงพ่อไปเรียนหลวงพ่อสาครหลวงพ่อไปจำวัดอยู่ที่นั่น3 วัน 3 คืน ไปจำอยู่ที่นั่น ท่านบอกให้มาสักอยู่สัก3 วัน แล้วให้คัดตำราของท่านทั้งหมด นะ หลวงพ่อก็คัดมาทั้งหมด <laughs> ไอตอนที่วันสุดท้ายเนี่ยจะเอาไปให้ทันประสิทธิ์ประสาท ท่านก็เปิดดู แล้วก็ถามว่าเอาไปหมดนี่เลยเหรอ บอกครับหมดเลยครับ ท่านก็บอกว่าแล้วจะใช้หมดเหรอ บอกไม่ทราบสิครับ <laughs> เราบอกไม่ทราบสิครับ จะใช้หมดหรือเปล่า ก็จริงอย่างที่ท่านว่ามาบัดนี้ก็15 ปีแล้ว ที่เรียนจากท่านมา ก็ยังใช้ไม่หมดเลย นะ วิชาการของท่านเนี่ยน่าจะใช้ไปตลอดชีวิตนะ แล้วตอนหลังมาหลวงพ่อไปขอวิธีการทำหมูทองแดง ท่านก็บอกว่าเอาลองวาดตัวหมูหน่อยสิ หลวงพ่อก็วาดรูปหมูทองแดงเนี่ยวาดรูปหมู ในสมุด แล้วท่านบอกว่าให้ข้างซ้ายในลงอักขระตัวนี้ ข้างขวาลงอักขระตัวนี้ ข้างหลังหมูลงอักขระตัวนี้ เราเสกไปจนกว่าจะใช้ได้ ท่านพูดอย่างนั้น พอคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อก็บอกพ่อครับ ผมอยาก เรียนวิชาทำผงพายกุมาร นะ ท่านบอกว่า โอ้ย ท่านจะไปเรียนทำไม ไม่ต้องเรียนหรอก เดี๋ยว เอาที่ผมนี่ ผงพายกุมารเนี่ย ของผมเนี่ยที่หลวงปู่ให้มามีอยู่ ท่านไม่ต้องไปทำหรอก เอาที่ผมไป นะ แล้วท่านก็เรียกเข้าไปในห้อง เรียกเข้าไปในห้องส่วนตัวของท่าน ท่านก็มีอยู่ประมาณ1โหล โหลประมาณขนาดนี้ นะ แล้วก็มีอยู่ครึ่งโหล เป็นสีเหลืองอม สีเหลือง สีเหลืองอมขาว ขาวอมเหลืองประมาณนั้น นะ แล้วท่านก็ตักมาให้หลวงพ่อเนี่ยประมาณครึ่งขวดยานัดนะ ครึ่งขวดยานัด หลวงพ่อก็ถามท่านว่า หลวงพ่อครับ ให้ผมมาแค่นี้ แล้วผมจะเอาไปทำอะไรได้ <laughs> ก็ถามว่า ให้ผมมาแค่เนี้ยแล้วผมจะเอาไปทำอะไรได้แต่เราก็ถามอย่างนั้นในความภาษาคนเซ่อคนโง่นะคนซื่อก็ถามว่าผมเอาให้ผมมาแค่นี้แล้วผมจะเอาไปทำอะไรได้ ท่านก็บอกว่าท่านก็พูดแบบครูบาอาจารย์พูดกับลูกศิษย์นะท่านก็บอกว่าก็ท่านจะไปเซ่อทำไมเรา เดี๋ยวกลับไปวัดน่ะท่านก็ไปเอาผงมวลสารของท่านน่ะที่ท่านมีอ่ะอะไรล่ะมีผงพุทธคุณผงว่านผงเกสรดอกไม้เนี่ยผง108เนี่ยท่านก็เอามาผสมแล้วก็เสกประสาน แล้วท่านจะสร้างพระอะไรเนี่ยท่านก็ตักใส่ไปตักใส่ไป อย่างนี้แหละเราก็ถามว่าใช้ได้นะครับพ่อบอกใช้ได้ ผงหลวงปู่เนี่ยท่านพูดไว้ว่า แค่ติดปลายไม้จิ้มฟันแค่อนูเดียวผงพายกุมารเนี่ยนะ แค่ติดปลายไม้จิ้มฟันแม้แต่อนูเดียว สามารถนำไปผสมสร้างพระได้เป็นแสนองค์ ท่านพูดไว้อย่างนี้ หลวงปู่ทิมนะ แล้วหลวงพ่อสาครท่านเล่าให้ฟังเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าวิธีการทำผงพายกุมารเนี่ยได้มาอย่างนี้งี้งี้งี้ สมัยเราทำไม่ได้หรอกท่านบอกว่าสมัยเราทำไม่ได้ต้องหลวงปู่ท่านสมัยท่านหลวงปู่ท่านทำได้เพราะว่าผงพายกุมารมันต้องมีเชื้อ ในสมัยนั้นเนี่ย หลวงปู่ท่านจะสร้างโบสถ์ จะสร้างวัตถุมงคลพระหาทุนสร้างโบสถ์สร้างวัด หลวงปู่ท่านก็ปรารภมาหลวงปู่บอกว่า สร้างพระขุนแผนเนี่ยมันต้องมีเชื้อผสมมันถึงจะแรง นะ แล้วก็กรรมการวัดก็ถามว่าเชื้อผสมมันต้องใช้อะไรหลวงปู่ บอกว่าต้องใช้ชิ้นส่วนของ เด็กตายท้องกลมท่านว่าอย่างนั้นแล้วก็เผอิญในหมู่บ้านนั้นมันมีหญิงสาวประสบอุบัติเหตุตายท้องกลม ทีนี้ ก็ไม่มีใครกล้าอาสาไปเอาหรอกเพราะว่า เด็กตายท้องกลมนั้นมันเฮี้ยนเขาไม่เผากันก็ใช้ฝัง ก็มีหมอหลาบหมอกุหลาบจุ้ยเจริญเป็นศิษย์หลวงปู่ฆราวาสเนี่ยอาสาไปเอามาแล้วก็ได้ชิ้นส่วนมาบางส่วนก็มาเก็บไว้หลังพระประธานโบสถ์วัดละหารไร่อยู่ประมาณ4 เดือนจนชิ้นส่วนแห้งดีแล้วก็นำมาบดเผาไฟย่างบดจน มาผสมกับผงมวลสารของหลวงปู่แล้วปั้นเป็นแท่งดินสอพองได้ประมาณ8แท่ง แล้วหลวงปู่ก็ปลุกเสก ลบผงในตำนานมาอย่างนี้นะ ลบผงเมื่อวันที่2 กรกฎาคมหลวงพ่อลบผงไปแล้ว ลบผงตามตำนานหลวงปู่นะ แล้ววันนี้มาปลุกเสกมวลสารหลังจาก ลบผงเสร็จแล้วเนี่ยหลวงปู่ท่านปลุกเสกมวลสาร มวลสารทีนี้การปลุกเสกมวลสารของหลวงปู่ท่านเนี่ยเมื่อท่านลบผงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านเอามวลสารท่านมาปลุกเสกในโบสถ์มีพระเจริญพุทธมนต์9 รูปนะปลุกเสกในโบสถ์แล้วท่านเชิญจิตของพรายกุมาร เชิญจิตของพรายกุมารที่อยู่บริเวณวัดละหารไร่ก็ดีและได้อยู่บริเวณนั้นก็ดีคือวิญญาณของพรายกุมารเนี่ยเยอะมากนะวิญญาณพรายกุมารเนี่ยเยอะ แล้วท่านเชิญพรายกุมารซึ่ง เป็น ผู้ที่อยากจะสร้างบุญบารมีกับมนุษย์ เพื่อปรับภพปรับภูมิของตัวเองให้เป็นเทวดา นะแล้วท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เป็นกึ่งเทพกึ่งภูตนะสมมติเป็นพายเพชรและพายบัว นะถ้าเราไปดูพระขุนแผนหลวงปู่เนี่ยท่านจะมีเทวดานั่งอยู่ข้างๆหัวเข่าพระประธานเนี่ยสองตนนะขวามือกับซ้ายมือนั่นแหละน่าคือพายเพชรกับพายบัวใครลองไปดูใน Google ก็ได้ไปเซิร์ชดูว่าพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่เนี่ยเขาจะมีพายเพชรกับพายบัวเนี่ยนั่งอยู่ขวาซ้ายนั่นแหละหลวงปู่ท่านเสกอธิษฐานจิตให้พรายกุมารซึ่งเป็นพรายกุมารเนี่ยให้เป็นกึ่งเทพกึ่งภูตนะเป็นเทวดาดีว่างั้นเถอะเป็นผีดีที่จะมาช่วยคนให้ช่วยคนทำมาหากินช่วยเรียกโชคเรียกลาภนะ แล้วก็ปลุกเสกเสร็จท่านก็เอามาสร้างเป็นพระเนี่ยวันนี้หลวงพ่อก็ทำตามตำนานหลวงปู่คือปลุกเสกมวลสาร แล้ววันที่ 16 กรกฎาคมจะมีพิธีอดมวลสารคือพระของหลวงพ่อเนี่ยเป็นเนื้อโลหะข้างหลังจะคว้านเป็นร่องไว้ แล้วจะเอามวลสารเนี่ยที่ปลุกเสกวันเนี้ยนะผสมคลุกเคล้าให้เข้าส่วนเข้าสูตรแล้วนำมาอดไว้ข้างหลัง พระขุนแผน ฝังตะกรุดฝังเกศาฝังจีวรหลวงพ่อในวันที่ 16 กรกฎาคมนะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะ หลวงพ่อจะอุดมวลสารนะก็ใครที่จะมาร่วมพิธีอุดมวลสารน่ะถ้าลูกศิษย์ลูกหาจะเข้าไปในโบสถ์เนี่ยหลวงพ่อจะให้ใส่ชุดขาวมานะใส่เสื้อขาวใส่ชุดขาวมามานั่งอุดมวลสารหลวงพ่อจะเตรียมพระไว้ประมาณ ทั้งหมดมันทั้ง อย่างละ9องค์พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่13พิมพ์13พิมพ์13เนื้อพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อย่างละ9ก็ประมาณ240กว่าองค์นะใครเข้าไปในโบสถ์ก็จะให้อุดเสร็จแล้วเดี๋ยวทีมงานหลวงพ่อจะฝังตะกรุดก็คือให้เป็นสามัคคีกันนะให้พวกเรามีส่วนร่วมในบุญในกุศล เพราะว่าพระที่สร้างนี้ก็สร้างมาหาทุนสร้างถาวรวัตถุในวัดนะโยมก็เห็นเนี่ยหลวงพ่อทำอะไรไว้นะโยมก็เห็นก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าแรงคนงานบ้างอะไรบ้างแล้วก็ เป็นค่าบำรุงดูแลถาวรวัตถุในวัดนี่แหละสร้างถวายเป็นพุทธบูชาญาติโยมก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ชัยยามหามงคล สักการะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งมุมนะคะซึ่งพอเข้ามาแล้วเวลาที่เราหิวหรือเรามาถึงวัดเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของการมาทานข้าวมา กินอาหารอะไรในบริเวณนี้นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะรัชนีพามารู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วก็เล่าให้เราฟังว่ามาทำอะไรที่นี่แล้วทำให้ทุกคนได้อิ่มอร่อยด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีพี่เขาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะพี่นกนะคะก๋วยเตี๋ยวไทยสไตล์บายคุณนกค่ะ
อา นี่ค่ะ
<chuckles>
แสดงว่าพี่นกก็เอาก๋วยเตี๋ยว มาให้พวกเราได้ทานกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามว่ามาทำแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็มีความต่อเนื่องขนาดไหน ค่ะ
อ๋อที่ทำแบบนี้คือใจชอบอันดับแรกคือชอบที่แบบเอามาให้คนเขากินแล้วเขาชมแล้วก็ไม่รู้ปลื้มใจ
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ
ค่ะแล้วมาเริ่มกับหลวงพ่อเชื่อมโยงเลื่อมใสยังไง
แล้วก็ พอดีเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมานานแล้วแล้วทีนี้
อืมค่ะ
หลวงพ่อบอกว่า สนใจก็ออกโรงทานได้นะ
อืมค่ะ
ก็เลยมา
ค่ะ เป็นระยะเวลาเท่าไรแล้วคะ
ก็
ต่อเนื่อง
เมื่อปีที่แล้วอะออกได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างแต่ปีเนี้ยพอจะมีเวลาก็เลยหลวงพ่อบอกว่ามีวันไหนว่างก็มาเราก็เลยถามหลวงพ่อวันไหนมีงานอีกอะไรเงี้ยเราก็จะมาให้
อืม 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 ค่ะ อา อา
ค่ะ
แล้ว ในใจถามหน่อยว่าคิดยังไงคะถึง มองเป็นว่า มาช่วยที่นี่โดยเฉพาะกับหลวงพ่อรักษ์อนาลโยเนี่ยแหละค่ะ
คิดอย่างไรโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนพื้นที่ตรงนี้ด้วยเป็นคนลาดบัวหลวงด้วยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าช่วยที่วัด มันก็ เขาบอกว่ามันหาอะไรทานไม่ได้ด้วยที่แรกอะมาก็มี
อ๋อค่ะ
ของบางทีก็อยากทานก๋วยเตี๋ยวจะทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆได้ที่ไหนเนาะเราก็เลยได้ยินเข้ามาก็เลยอ๋อเดี๋ยวเราลองทำดูซิจะถูกใจเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชมต้องถามพี่นกต่อว่าแล้วมีร้านอยู่แถวไหนให้พี่นกจะได้แนะนำเพราะจะบอกว่าท่านผู้ชมก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะคะต้องถามว่าพี่นกเปิดร้านอยู่แถวไหนเผื่อเราจะได้ไปอุดหนุนนะคะ
พี่นกไม่มีหน้าร้านค่ะ
แล้ว
อันนี้สืบทอดมาจากคุณแม่ คุณแม่ก็ต่อจากบรรพบุรุษมาค่ะแล้วทีนี้อันเนี้ยคุณแม่
อา ค่ะ
มีสูตรอันนี้แต่ว่าไม่เคยขายที่ไหนเลย
อืม
แต่เราก็เลยเก็บเอาไว้พอตอนนี้เราก็เลยลองทำกินกันเอง
ค่ะ
แล้วทุกคนชมบอกว่าอร่อย
ค่ะ อา เหรอคะก็เลยเลือกที่จะมาเหมือนถวายวัดไปเลยแล้วก็แบ่งปันอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็อิ่มบุญนะคะก็เนี่ย การทำบุญไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะไก่แค่พี่นกอะทำรู้ว่ามันอร่อยแล้วเป็นสูตรดั้งเดิมก็อยากจะเผยแพร่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทานก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งซึ่งจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็อยากแบ่งปันให้ท่านผู้ชมที่เป็นพุทธศาสนิกชนได้ดูเอาด้วยนะคะขอบคุณพี่นกมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะกับบุคคลที่เขามีใจ อยากมาทำบุญโดยเฉพาะในส่วนของอาหารเวลาเราเข้ามานะคะไม่ว่าเราจะได้ทานก๋วยเตี๋ยวของอร่อยแล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องดื่มน้ำด้วยเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาดีกว่าว่าเขามายังไงแล้วคิดยังไงกับการที่เขาได้มาทำบุญในเรื่องของการเอาเครื่องดื่มเอาอาหารมาเลี้ยงพวกเรานี่แหละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะแนะนำตัวเองนิดหนึ่งทั้งคู่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะหนูพัชราแซ่ลิ้มค่ะ
อ๋อค่ะแล้วคุณ
ครับเดชา ประภาพันธ์ครับ
ค่ะถามว่าวันนี้เอาอะไรมาเลี้ยงพวกเราแล้วเดี๋ยวถามก่อนว่าเอา มาแบบเนี้ยมันเริ่มจากเราตั้งแต่เมื่อไหร่
มีความตั้งใจว่าอยากทำโรงทาน แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็เราได้มีรถ
อา
ก็เลยได้มาทำโรงทานที่นี่ได้ประจำค่ะ
อา โอ้ อ้าวแล้วมันเป็นยังไงมันมีอะไรดีขึ้นในตัวเราหรือไง
ไม่ทราบค่ะเหมือนหนูไม่ตกอะค่ะ
ทำให้เราดีขึ้น อ๋อเหรอ
มันทำแล้วไม่ตก
ครับ
เหมือน
อ๋อ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เวลาเขาขายไม่ดีกันเราก็ขายได้
อ๋อแล้วปกติขายอะไรบ้างขายอะไรบ้าง
โควิดที่เขา ขายอาหารตามสั่งค่ะ
อาหารตามสั่งอา
ตอนโควิดที่เขาปิดตัวกัน เราก็อยู่ได้ขายได้ค่ะ
ค่ะ โอ้เปิดร้านอยู่ที่ไหนใช่
อยู่ตลาดนครหลวงสายใต้เก่าค่ะอยู่ตรงสามแยกไฟฉายก่อนที่จะเลี้ยวไปโรงพยาบาลศิริราชอะค่ะ
อา อา โอ
จะมีต้ลาดนครหลวง
ค่ะก็อย่างที่บอกอะเราทำบุญไม่จำเป็นต้องไปถวายเงินทองมากมายแต่เราพร้อมที่จะเหมือนถวายอาหารหรือเข้ามาร่วมให้ทุกคนได้อิ่มเวลาที่เข้ามาที่วัดก็เป็นหนึ่งบุญที่สามารถสร้างได้นะคะอย่างที่พี่ๆเขาบอกเวลาทำแล้วมีความรู้สึกดีจิตมีพลังในการดำเนินชีวิตด้วยทำให้ชีวิตดีขึ้นนี่ก็เป็นหนึ่งอีกนะคะบรรดาที่เข้ามาเป็นพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญ วันนี้ต้องเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชัยยามหามงคล สักการะบุญเทวาเมนสวง ปวงคงคาวอนเทิงให้ใจเริ่มเลิงมุ่งเหลืองเมืองสี อุตตมาดีทีเดชบารมี